ทุกคน ทุกคน จะบอกว่า
ไม่น่าเอามาเลยเอาจริงๆเอามาเสียเวลาเปล่าเอามาโดนฝนเปล่าเอามาเสียเวลาฉันนอน
เฮ้ยถีบรีคอยปานปืนเลยเฮ้ย
เข้ากับรถมั้งเหรอสีแดงกับสีดำ
คำเตือนคลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมด มีเนื้อหาบางตอนค่อนข้างรุนแรงไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาการขับขี่ด้วยความเร็วที่ไม่ปกติ เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ไม่ควรลอกเลียนแบบหรือทำตาม สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ดูทุกคนเดี๋ยวเพิ่งตื่นนะทุก จากสภาพหน้าก็รู้ว่าคือเพิ่งตื่นแล้วแบบพี่เลโทรบอกว่าหยกหยกเฮ้ยเรายังไม่ได้เปิดตัวรายการนี่หว่าเพิ่งตื่นเลยสมองตอนนี้กำลังประมวลผลสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องยกซ่าเลสซิ่งนะคะวันนี้ไม่ตื่นเต้นเลยเพราะว่าเราต้องรีบรีบไปทำอะไรนี่เราจะเอารถไปทำใหม่พี่เลโทรมาหยกหยกตื่นตื่นเอารถมาทำสเตอร์หลังกับโซ่ดิเดี๋ยวไปออกทริปเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายซึ่งเราก็ได้ใช้สเตอร์เขาเรียกฮับสเตอร์แล้วก็โซ่มาเป็นเวลาประมาณ3 ปีแล้วตั้งแต่ออก R1 มาแล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยนก็คือ3 ปีก็ถือว่าคุ้มนะกับเงินที่เสียไปก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่โอเคอยู่ที่การดูแลรถด้วยละมั้งเราก็ดูแลรถดีเรากลับมาเราล้างโซ่ขัดโซ่ทุกครั้ง ล้างรถทุกครั้งบางทีก็มอสล้างบ้างบางทีก็ภูมิล้างบ้างแล้วแต่อารมณ์คนขับเอาสู่เสี่ยวกูเป็นสี่พี่เลจะโทรมาอะไรตอนคนกำลังหลับกำลังนอนอย่าหาทำนะอย่าไปหารบกวนเวลานอนชาวบ้านนะโทรออกทริปอย่างเงี้ย
จะ4 โมงแล้วนะพี่
ตอนมันไปมันไม่ชวนพี่ตั้งแต่แรกว่าให้เอารถไปทำแล้วดูฝนจะตก
เมฆมาแล้ว
นี่แล้วที่สำคัญบอกว่าหยกขับมาระวังระวังพ่อนะเดี๋ยวพ่อนะจะบอกให้พ่อเยอะทีก็ให้ไปอ่ะไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ใช้รถใช้ถนนเราก็จะขับไปอย่างระมัดระวังนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในบอกเลยไป
ทุกคน ทุกคน จะบอกว่า ไอ้เหี้ยกล้องลืมกดตั้งแต่ออกจากบ้าน ที่ผ่านมาฉันพูดคนเดียวหมดเลยโสใจโอเคไม่เป็นไรเริ่มใหม่ เราก็มาเส้นราชภัฏโคราช ก็เราอยู่โคราชก็ต้องราชภัฏโคราชแหละมาเส้นราชภัฏ เส้นนี้เส้นประตูน้ำประตูผีใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหมเพื่อความปลอดภัยพี่เลบอกว่าพ่อเยอะอย่าไปเสี่ยงนะลูกนะขี้เกียจไปจ่ายค่าปรับนะ พี่แก๊ปนี่เราเปิดคันเร่งนี่พี่แก๊ปจะไปอย่างเดียวเลยเว้ย ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยไปยังเราใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปร้านพี่เต็กกันต่อเลยดีกว่าทุกคนคือว่าวันนี้นะคะเราจะเอาเจ้า R1M ลูกชายสุดรักสุดหวงของหยกนะ ไม่ใช่ของพี่เลนะของพี่เลเป็น V4 ไปทำ เปลี่ยนโซ่กับเปลี่ยนสเตอร์รถใหม่นะคะเปลี่ยนคู่กันไปเลยเพื่อประสิทธิภาพการใช้งาน เวลาหมดก็หมดพร้อมกันเวลามีก็มีเหมือนกันเนาะ อันเก่าถามว่าอันเก่าใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะคะแต่ว่า มันก็นานมาแล้วว่า3 ปีแล้วเนาะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หน่อย ไม่งั้นเวลาออกทริปไกลๆมันอาจจะเกิดเหตุไม่ดีไม่ร้ายได้นะทุกคน ใส่ใจกันและกัน เนี่ยเดี๋ยวจะงงกับแยกไฟตรงนี้มันมีไฟคนข้ามด้วยไงก็เลยแบบจะงงหน่อย น่าจะนานเพราะว่ามันเพิ่งไฟเขียวไปเมื่อกี้ โอ้ยวันนี้เอาดีออมาด้วย กระเป๋าเปียกซะแล้วกู คนเปียกได้แต่กระเป๋าห้ามเปียก วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างพี่เสกโลโซกูมาแล้วงานนี้ ฝั่งเรา ถ้าสตาร์ทไม่ติดนี่ได้เข็ดแล้วแหละนาทีเนี้ย เตี้ย เตี้ย ฮะเอาโหลด <laughs> เรียกเตี้ยโหลด โหลด โหลดจ้า เอ้ยมันคู <laughs> อย่าไปใกล้มัน
พ่อไปไหนเลย
คิดเดี๋ยวเรารอเปลี่ยนสเตอร์ก่อนนะ ฝนตก
แต่ตัวนี้
มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ ล้างรถมาหมาดๆตกแล้วเห็นไหมกลับไปล้างรถ
มัน
ไม่น่าเอามาเอาจริงๆเขามาเปลี่ยนสเตอร์กับโซ่รถเปลี่ยนพร้อมกันไปเลยตอนนี้ช่างกำลังเถียงกันอยู่ว่ามีของไหมแต่ว่าใช่ไหมฟันครบไหมฟันกี่ซี่
วันนี้มาทำอะไรเจ๊
นี่เลยฟัน
ระดับเลซ่าแล้ว ตอนแรกมี32ถอนออกฟันฟุตไป4เหลือ28แล้วตอนนี้ ไม่มีรถไม่มีฟัน สเตอร์ 45สเตอร์
แล้วถ้าไม่มีล่ะ
ไม่มีก็ไม่ได้ใส่ครับน้องๆ
เอามาเสียเวลาเปล่าเอามาโดนฝนเปล่าเอามาเสียเวลาฉันนอน
เสียเวลานอนด้วยมันใช่เวลานอนไหมเป็นช่วงเวลาทำมาหากิน
ใช่ไหม แม่ก็นอนนะ
ฮะ
ฝนตกแล้วร้อนก็ร้อนถ้าเอามาแล้วไม่มีของนี่ร้องไห้เลย เอามาเรียกฝน โอ้ไอร้อนกำลังออก ทั้งรถทั้งถนนเลยอะ ไปแล้วเข้าไปลอยกว่าลูก
ทำไมสเตอร์เดิมถึงใส่กับล้อแต่งไม่ได้ก็เพราะแบบนี้นี่ จะแยกก็มาเช็ดล้อ OZ ส่วนมากเป็นล้อแต่งก็จะเป็น5รู ถ้าล้อเดิมก็จะเป็น6รูแบบนี้ เฮ้ยถีบ recoil ปานปืนเลยเฮ้ย recoil ปานปืนเลย กิบต้องจับให้ได้ดีๆกิบ นี่ เฮ้ยถีบอ่ะ ถีบขวา ทำเร็วๆหน่อยครับน้องๆ
ใจร้อนอ่ะ เดี๋ยวให้มาช่วยทำเลย
รอจนหลับตื่นแล้วตื่นอีกรอบแล้วอันนี้เราก็มาเปลี่ยนโซ่กับสเตอร์นะคะทุกคนนี่ดูสีทองคนเข้ากันไหม เข้ากับรถไหมคะ สีแดงกับสีดำ ก็สวยสีทองกับสีดำตอนนี้มันยังดูแปลกตาอยู่เนาะอนาคตเราอาจจะมองว่าสวยก็เป็นได้แต่พี่เลวว่าสวยมาก รอดู โอเคกลับบ้าน เปลี่ยนโซ่เป็นหมื่นเลย 17,400 เอื้อ ถ้ายังไม่ถึงบ้านก็ไม่อยู่สอนอก็อยู่ป้อมยาม <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ภูมิกลับเส้นไหนอ่ะ กลับบ้านเลยเหรอ
จอดตรงนี้ดีกว่า จอดแบบถูกกฎหมาย ฝั่งบ้านเราฝนตกแน่ๆเลย ไอ้ภูมิอยู่ไหนวะ โอ้ นี่น้องภูมิทิ้งท้าย
ยางหน้าพิลารี่ยางหลังของอะไรวะ IRC
รู้สึกว่าสเตอร์ใหม่นี่คือแบบ รอบจะมาเร็วนะ สเตอร์มันไม่แหลมไง เห็นสเตอร์เก่าเมื่อกี้ก็คือจะแบบมันเริ่มจะไปแล้ว สเตอร์เก่าเริ่มจะกลับบ้านเก่าแล้ว เขาให้เราไปแล้ว ขอบคุณครับ เขาเบี่ยงซ้ายออกให้เราปกติเขาต้องเบี่ยงขวานะ เพราะว่าเราวิ่งเลนนอกอยู่แล้ว นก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 